Come baby, come baby, come baby, darling, come to come baby.
สวัสดีครับ สวัสดีนักมาตรวิทยานะครับ คำถามยอดฮิตสำหรับนักมาตรวิทยา ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวนิดนึงครับ ผมนายณัฐพงศ์ ภูลภักดี คำถามยอดฮิตสำหรับนักมาตรวิทยา EP สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับ หลายๆท่านสงสัยกันนะครับว่าในการทำระบบไม่ว่าจะเป็นระบบ ไอ เอส โอ เก้าพัน ไอ เอส โอ หมื่นสี่ ไอ เอส โอ หมื่นแปด แล้วมันมีความสำคัญอย่างไรกับการสอบเทียบกันบ้างนะครับ มีข้อกำหนดอะไรมาเกี่ยวข้องกันบ้างนะครับว่าข้อกำหนดนี้ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับ เกี่ยวกับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง มีความสำคัญอย่างไรกับการสอบเทียบนะครับ เรามาเรียนรู้กันนะครับว่าสำคัญกันอย่างไรนะครับ เรามาดูหัวข้อ เจ็ดจุดหนึ่งจุดห้า นะครับ เกี่ยวกับ Measurement Result นะครับ เป็นข้อกำหนดมาตรฐานของ ไอ เอส โอ เก้าพัน เวอร์ชัน สองพันสิบห้า นะครับ ครับ เขาจะกล่าวถึงอะไรบ้าง เรามาดูข้อกำหนดของข้อ เจ็ดจุดหนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง เป็นข้อกำหนดทั่วไปนะครับ เขาจะพูดอะไรบ้างนะครับ องค์กรต้องกำหนดและจัดหาทรัพยากรที่ต้องการ เพื่อให้แน่ใจในการเฝ้าระวัง และผลการวัดที่ใช้ได้และเชื่อถือได้ เมื่อการวัดและการเฝ้าระวังที่ได้ใช้ เพื่อแสดงความเป็นหลักฐานความเป็นไปตามข้อกำหนดของผลิตภัณฑ์และข้อกำหนดของการให้บริการนะครับ ขยายความนิดนึงก็คือองค์กรต้องกำหนดและจัดหาทรัพยากรนะครับ เพื่อให้มั่นใจผลในการวัดนะครับ ว่าเป็นไปตามข้อกำหนดเป็นไปตามผลิตภัณฑ์ในการให้บริการที่ถูกต้องได้นะครับ องค์กรต้องกำหนดและจัดหาทรัพยากรที่ต้องการนะครับ ข้อกำหนดของ เจ็ดจุดหนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง เป็นข้อกำหนดทั่วไป ต่อนะครับว่าองค์กรต้องมั่นใจว่าทรัพยากรที่กำหนดนั้น ต้องเหมาะสมกับชนิดของกิจกรรมการวัด เหมาะสมอย่างไรครับ เราพิจารณาอะไรบ้างว่ามันเหมาะสมหรือไม่ ถ้าเป็นเครื่องมือวัดนะครับ เราต้องพิจารณาถึงเล้งถึงช่วงการใช้งาน เราต้องเลือกซื้อเครื่องมือให้เหมาะสมกับช่วงที่เราใช้งาน เช่น เราต้องการวัดไม้ที่ความยาว สอง เมตร ดังนั้นแล้วเราต้องเลือกซื้อเครื่องมือที่มาวัด ก็คือตลับเมตร ที่มีความยาวไม่ต่ำกว่า สอง เมตร อาจจะเลือกซื้อที่ สาม เมตร หรือ ห้า เมตรก็ได้นะครับ นะครับ เราเลือกเล้งให้ถูกต้อง และเราต้องพิจารณาถึง accuracy ด้วยนะครับ ว่าเราไปวัดไม้แล้วมีค่า accuracy ความถูกต้องของไม้เท่าไหร่ ดังนั้นแล้วเราต้องเลือกซื้อเครื่องมือ ที่มาวัดเช่นตลับเมตรต้องดีกว่า accuracy ของไม้อย่างน้อย สาม เท่านะครับ ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ หมื่นสิบสอง ครับ ขีดหนึ่ง อย่างน้อย สาม เท่านะครับ เราต้องพิจารณาเล้งหนึ่งต้องพิจารณาเล้งแล้ว สอง ต้องพิจารณาเรื่อง accuracy ด้วยนะครับ ว่า accuracy นั้นเหมาะสมกับกิจกรรมนั้นหรือไม่นะครับ ดังนั้นแล้วเมื่อเรารู้เล้งหรือรู้ accuracy แล้ว ต่อไปก็คือเราต้องมีการบำรุงรักษาทรัพยากรวัด ให้เหมาะสมต่อการใช้งานอย่างต่อเนื่องนะครับ เราต้องมีการ maintenance ดูแลเครื่องไม้เครื่องมือให้เหมาะสม เพื่อจะได้ใช้งานอย่างต่อเนื่อง ไม่มีการเสียหาย ไม่มีการชำรุดก่อนนะครับ เราต้องมีการบำรุงรักษาเครื่องมือให้เหมาะสมให้ถูกต้องนะครับ ต่อไปก็องค์กรต้องเก็บรักษา Document Information ที่เป็นหลักฐานในการแสดง ความเหมาะสมตามวัตถุประสงค์ของทรัพยากรในการเฝ้าระวังและตรวจวัดนะครับ ดังนั้นแล้วองค์กรต้องเก็บเอกสารนะครับ ที่เราจะทำขึ้นมานะครับนะครับ ต้องเก็บเอกสาร อย่าลืมนะครับ ต้องเก็บเอกสารไว้เพื่อให้ auditor ตรวจนะครับ เมื่อการสอบกลับได้ของการวัดที่เรียกว่า Testability เป็นข้อกำหนดของกฎหมาย ความคาดหวังของลูกค้า หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือความต้องการขององค์กรเอง เพื่อให้มั่นใจในการทวนสอบผลของการวัดเครื่องมือต้องมีดังนี้นะครับ ก็คือองค์กรต้องกำหนดมาตรการ ในกรณีพบผลกระทบกับการวัดในครั้งที่ผ่านมานะครับ เมื่อปรากฏว่าเครื่องมือเกิดข้อบกพร่องในระหว่างที่จะวางแผนการทวนสอบหรือสอบเทียบหรือการระหว่างการใช้งาน รวมถึงการปฏิบัติการแก้ไขตามความเหมาะสมนะครับ ก็คือองค์กรต้องมีการวิเคราะห์หากเครื่องไม้เครื่องมือเกิดข้อบกพร่อง ว่าเกิดข้อบกพร่องเมื่อไหร่ แล้วมีผลกระทบต่อการวัดหรือไม่ ต่อการทดสอบหรือไม่ เราต้องดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์แล้ว ผลกระทบนี้มีผลกระทบต่อการวัด ครั้งที่ก่อนก่อนหน้านี้ เราควรเรียกผลการทดสอบหรือผลการวัด ครั้งก่อนที่ผ่านมาเรียกกลับคืนมานะครับ หากมีผลกระทบ เพราะเราไม่รู้ว่าผลการสอบเทียบ หรือการทดสอบนั้นๆ จะมีความถูกต้องแม่นยำแค่ไหน เราต้องเรียกเครื่องไม้เครื่องมือนั้นในการทดสอบหรือสอบเทียบนั้น กลับมาทดสอบหรือสอบเทียบซ้ำอีกครั้งนะครับ แต่ถ้าวิเคราะห์ออกมาแล้ว ไม่มีผลกระทบ โอเค ก็ไม่เป็นไร เราก็ดำเนินการแก้ไขตามความเหมาะสมต่อไปนะครับ เรามาดูหัวข้อ เจ็ดจุดหนึ่งจุดห้าจุดสอง เรื่อง Measurement Testability เมื่อกี้ข้อกำหนดของ เจ็ดจุดห้าจุดหนึ่ง เจ็ดจุดห้า เจ็ด โทษนะครับ ก่อนหน้านี้เราเรียนรู้ในข้อกำหนด เจ็ดจุดหนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง เป็นข้อกำหนดทั่วไป ในหัวข้อ เจ็ดจุดหนึ่งจุดห้าจุดสอง เป็นเรื่องการสอบกลับได้ของการวัดนะครับ ก็คือ ในกรณีมีการสอบกลับได้ของการวัด เป็นข้อกำหนดหรือพิจารณาจากองค์กรเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นของผลที่ได้จากการวัด จากการตรวจวัดจะต้องมีลักษณะดังนี้นะครับ ในการ testability คือการสอบกลับนะครับ ต้องมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง มีการสอบเทียบหรือทวนสอบหรือทำทั้งสองอย่างนะครับ ตามช่วงเวลาที่กำหนด หรือก่อนใช้งานตามมาตรฐานที่อ้างอิงไว้นะครับ กรณีไม่มีมาตรฐานอ้างอิง ต้องจัดเก็บเอกสารข้อมูลในยืนยันการสอบเทียบหรือทวนสอบนะครับ ก็คือหัวข้อนี้ก็คือ ต้องมีแผนการสอบเทียบครับ แล้วก็เรากำแผนการสอบเทียบหรือการทวนสอบเราต้องทำตามที่เรากำหนดเอาไว้ว่ากี่เดือนครั้ง บางท่านมีการทวนสอบหรือสอบเทียบทุกๆหกเดือนหรือทุกๆหนึ่งปีหรือสองปีแล้วแต่บริษัทของท่านจะเป็นกำหนดนะครับ ต่อไปก็เมื่อเมื่อเราสอบเทียบหรือทวนสอบตามช่วงเวลาที่กำหนดแล้ว ต่อไปเราก็มีการชี้บ่งระบุสถานะของอุปกรณ์ตรวจวัดนะครับ เราต้องมีการติดสติกเกอร์ ถ้าเป็นการสอบเทียบภายใน เราควรติดสติกเกอร์ ชี้บ่งสถานะการสอบเทียบ เลขใบเซอร์อะไร วัน ไอ ดี number อะไร วันสอบเทียบเมื่อไร และครบกำหนดสอบเทียบเมื่อไร เราต้องติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยที่ตัวอุปกรณ์นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อผู้ใช้เขาจะได้รู้ว่าอุปกรณ์ตัวนี้อ้างอิงใบเซอร์อะไร และวันสอบเทียบครบกำหนดเมื่อไหร่นะครับ เป็นช่วยดูแทน คิว เอ คิว ซี ด้วยนะครับ ผู้ใช้งานอาจจะช่วยดูได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเราส่งเครื่องมือไปสอบเทียบ แลบสอบเทียบเขาจะติดสติกเกอร์มาให้เรียบร้อยแล้ว แต่เขาจะไม่ลงวันสอบเทียบในครั้งถัดไป หรือที่เรียกว่า due date นะครับ เราควรลง due date ในสติกเกอร์นั้นด้วยนะครับ เพื่อ user หรือผู้ใช้งานจะได้รู้ว่าครบกำหนดสอบเทียบเมื่อไหร่นะครับ ต่อไปก็คือการป้องกันการปรับแต่งความเสียหายหรือการเสื่อมสภาพ ซึ่งส่งผลต่อสถานะการสอบเทียบ หรือส่งผลต่อข้อมูล การตรวจวัดที่เกิดขึ้นนะครับ คือถ้าเป็นเราสอบเทียบภายในเอง หรือเราส่งสอบเทียบบางแลบสอบเทียบเขาจะไม่ติดสติกเกอร์ป้องกันการปรับแต่งมาให้ บางแลบเขาจะติดสติกเกอร์ป้องกันการปรับแต่งมาให้เรียบร้อย กรณีที่มีความเสี่ยงต่อการปรับแต่ง เขาจะติดให้มาให้ เขาจะเรียกว่า Voice Broken แต่ถ้าเขาไม่ติดมาให้ User ผู้ใช้งานควรติดสติกเกอร์เพื่อป้องกันการปรับแต่ง เพราะบางท่านอาจจะมือบอลหรือไปโดนปุ่มปรับ หรือไปแก้ไขการปรับแต่ง อาจจะส่งผลกระทบต่อการวัดทำให้เครื่องไม้เครื่องมือชิ้นนั้นๆ ผิดเพี้ยนไปจากเดิมได้นะครับ ดังนั้นแล้วควรต้องติดสติกเกอร์ Voice Broken เพื่อป้องกันการปรับแต่งนะครับ เรามาเรียนรู้ข้อกำหนดของ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า แล้วนะครับ ที่เกี่ยวกับการระบบการสอบเทียบนะครับ จะอยู่ในหัวข้อที่ เจ็ดจุดหนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง เป็นข้อกำหนดทั่วไป และข้อ เจ็ดจุดหนึ่งจุดห้าจุดสอง เป็น Measurement Traceability คือการสอบกลับได้ของการวัดนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะนำความรู้ไปใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับ ช่องทางในการติดต่อผมก็คือช่องทาง YouTube ที่ ซี ที ที Tik Calibration Training ถ้าทางเว็บไซต์ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ซี ที ดอท เว็บสกิปเปิล ดอท คอม แต่ถ้าทางเป็น Facebook ก็คืออบรมสอบเทียบภาคใต้ ส่วน ไอ ดี ไลน์ สไตล์นายติ๊ก แต่ถ้าเป็นทางโทรศัพท์มือถือ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หนึ่ง สาม หก สี่ เก้า ขอบคุณมากครับ ขอทุกท่านฝากกดไลค์ กดติดตามในช่องทาง YouTube ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
么么哒。